สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาปะกับลุงคำคนไกลบ้านให้แล้วครับผม วันนี้ลุงคำก็มีเมนูมานำเสนอแล้วครับผม ว่าจะแกงผักกาดนะครับผม ผักกาดปั่นครับ ใส่จิ้นงัวครับผม สูตรบ้านๆครับผมวันนี้ครับ นี่วันนี้ลุงคำก็ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้พอเลยนะครับผม อ่าพอหน้า ฤดูใบไม้ร่วงครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ที่ประเทศสวีเดนนะครับผมนี่ครับนี่ครับผม ตอนนี้อากาศก็อยู่ที่ สิบองศาครับผม ใบไม้ก็ร่วงๆนี่ครับนี่ครับ วันนี้แดดดีครับผม โอเคครับผมจะได้ทำไปพอเมนูของลุงคำคนไกลบ้านกันเลยครับผม นี่ครับ ติดตามไปเลยครับผม มาครับผมมาพอ เครื่องแกงนะครับผม เครื่องที่จะใส่พริกแกงนะครับ พริกแกงผักกาดนะครับผมใส่จิ้นงัวครับผม อันนี้คือบักแขวนนะครับผม บักแขวนภาษาเหนือครับ ภาษาไทยน่าจะเป็นมะแขวนหรือเปล่าครับพลาดอันใดขอสุมาอภัยด้วยนะครับผม แล้วก็มีพริกแห้งครับ นี่ครับผม แล้วก็มีใบมะกรูดครับผม แล้วมี ตะไคร้ครับผม ตะไคร้นะครับ แล้วก็มี หอมขาวนี่ครับ หอมขาว หอมกลีบนี่ครับผม แล้วก็มีหอมแดงครับ เครื่องแกงเขานะครับขาดไม่ได้ก็คืออ่าอย่างนี้ กะปิครับผม ยี่ห้ออย่างไรครับผมที่เขาชอบครับ ถ้าจะเห็นดีเป็นกะปิแกงนี่ครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือปลาล้านะครับผมปลาห้านะครับ นี่ครับเครื่องคร่าวๆประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ตำรวมกันครับตอนนี้ใส่ที่หลังใบมะกรูดครับ ถ้าจะให้ดีเม็ดบะแขวนนี่เราไปคั่วก็ได้ครับผมถ้าบะคั่วก็ตำเลยครับ ตำตำมาใส่หมูรุ้นนะครับผม มาแล้วครับผมจิ้นงัวครับอันนี้ผมซอยเรียบร้อยแล้วครับผม จิ้นติดมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ที่ไม่เจ้าครับผมสองหัวครับผม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมลุงคำคนไกลบ้านครับ ติดตามนะครับผมเดี๋ยวขอไปตำพริกกับ ซอยเครื่องก่อนนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ ตามเลยครับผม หอมแดงลงไปเลยครับ ด้วยพริกแห้งครับผมนี่ครับ มาครับผมเหลืองสีแล้วครับ อันนี้เขาเอา ปีเข้าใส่ไปเลยครับนี่ครับ ปีใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ครับ โอ้ยกระเด็น ตำไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม น้ำพริกแกงผักกาดใส่จิ้งงัวเขาครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปคั่วครับผม ก่อนไปคั่วเดี๋ยวไปใส่ผักก่อนครับผมไปหั่นผักกันครับ มาครับผมดูน้ำ ล้างน้ำให้รอบครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องมาเริ่มคั่วพริกแกงนะครับ แกงนะครับนี่ครับตั้งไฟเลย ใส่มาครับ นี่ครับผมวัดเข้าไปเลย อืมแซ่บแซ่บแซ่บ คั่วให้หอมนะครับ โอ้ ไม่แน่ใจว่า หน้ากล้องมัวหรือเปล่า มาครับผม หลังจากที่แกงหอมแล้วนะครับ จิ้งงัวนี่ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ อย่าโกนนะครับผม โกนโกนครับ นี่ครับผม เริ่มเหงาครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวใส่น้ำซุปเลยครับผม นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ หลังจากที่คั่วมันแห้งหรือว่ามันสะดุ้งนะครับ เอาพริกแกงลงไปพริกแกงว่าเอาน้ำแกงลงไปนะครับ น้ำโคกลิเก้นะครับผม นะครับ ใส่ลงไปเลย น้ำน้อยเราเติมได้ครับผม นะครับแล้วเคี่ยวจีนให้มัน ซุกมันเปื่อยมันนิ่มพอครับเคี้ยวได้ก็เอาผักเข้าใส่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขอต้มสักคำครับ เพื่อความเปื่อยของ จีนครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ผักครับ ข้างๆนี่กระตูนหางงัวครับผมนี่ครับ หางงัวของลุงคำครับผม ตีนเบลเลอร์เบลล่าเลยครับผมนี่ นี่ครับผม หางงัวที่นี่เขาขายบะหมี่หนังครับผม มีก็จิ้นกับผิวผิวนะครับ นี่ครับผม เขามีหนังให้ครับ มาครับผมเอาปรุงเครื่องก่อนนะครับก่อนที่ผักจะลงครับ อ่านี่อันนี้ชูรสนะครับผม คือช้อนโต๊ะครับผม นี่ครับ น่าใส่เกลือน้อยครับ เกลือน้ำปลาครับผม ขาดไม่ได้คืออย่างครับ ปลาร่าครับผม นี่ครับผมปลาร่าครับใส่ลงไปเลยครับ เอาปลาร่านี่ครับผม ว่าไทยเออว่าไทยว่าเหนือว่าอีสานครับผม ปลาร่าขาดบ่ได้ครับ ส่วนมากนะครับผมแต่บางคนมากินนะครับผม ขอสมาอภัยคนที่มากินด้วยครับผม หม้อนี่ก็น่ากินครับผมนี่ครับ นี่ครับ กินข้าวก็ได้ครับผม กับแก้มก็ดีครับนี่ครับ นี่ผู้สมบูรณ์นะครับนี่ครับ อันนี้ยุบไปยังยังเลยหรอ ได้ละก็ละ ปิดฝาขนาดปิดฝาแล้วยังไม่ยุบเลย ครับผมโอเคยุบแล้วครับนี่ ไปขูดใส่เลยครับผม ครับ ใส่ถึงไว้นะครับผมจะได้หอมครับดับคาวครับ จิ้นงัวจิ้นควายนี่เราต้องมีใบมะกรูดครับผม มันจะได้รับกลิ่นคาวครับ บางคนมากินนะครับจิ้นงัวจิ้นควายครับผม ก็ขอส่งมาภายด้วยนะครับผม มาไข่มากมันนะครับผมอย่างนี้เนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวจะไปตำอันนี้ก็บะแขวนนะครับ มาโรยหน้านี่ครับ มาแล้วครับผมบะแขวนเฮาครับ นี่มาขายนะครับผม หอบลูกเมืองไทยมานะครับผม หิ้วมาเลยนะครับมานี่มันได้กินนะครับผม แบบนี้นาใจพริกลาบจะเสี่ยงนี่ ซอกที่ไหนยังไม่รู้เลยครับพริกลาบ มันมีขายมาได้พริกบ้านจะสองสามปีแล้วครับผม ติดโควิดครับ นี่ครับ ต่ำจึงก้านจึงนี่นะต่ำมาเลยครับผม กินได้หมดครับ เพราะอย่างเขาประหยัดครับผมอันนี้มัน ได้คุณภาพ หอมขนาดครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่ในหม้อครับผม มาแล้วครับหยอบแล้วครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวให้มันสุกลงไปครับผม เดี๋ยวอยู่ในหม้อก็ถึงสุกของกันครับ ความร้อนยังระอุอยู่ครับผมถ้าเราปิด สุกลงไปมันจะเปื่อยนะครับผักนี่มันขี้เปื่อยครับผม นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ มาแขวนใส่ลงไปเลยครับหอมสดๆเลยครับผม นี่ครับแต่คนได้บทชอบผมต้องใส่ก็ได้ครับผม นี่ครับ แต่ว่าคนเหนือส่วนมากเขาจะใส่กันครับผม ทางเหนือนะครับ เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันนะครับผม แกงผักกาดใส่จิ้นงัว ใส่บะแขวน แกงแบบเมืองๆครับผม ไม่ต้องอย่างมากมายครับผม อาหารบ้านเฮาครับอาหารเมืองครับผม ถ้ามันพิถีพิถันลงไปก็จะมันใจเมืองแล้วครับ โอเคครับผมติดตามมาเลยครับ นี่ครับผม สุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายแต่นะครับนี่ครับผมปอกมาครับ ใส่ลงไปเลยครับ คนเข้าไปครับนี่ปิดไฟแล้วนะครับผมปิดไฟแล้ว นี่ครับ สุดยอดหมูเตะนะครับผม นี่ครับ แม่ที่ติ๊กกี้มันไข่ซุกนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มแล้วนะครับ มันระอุในหม้อนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาจิ้มกันนะครับผม มาครับผม เรามาลองจิ้มพอครับผม ผักกับปั่นผักกาดโขมนะครับ ผักเกมผักดองผักอย่างฮะ วันนี้ก็ลุงเขามาแกงแล้วกันครับ นี่ครับ นี่นะครับผม ผมจะออกขมก่อน ตะกี้บอกขมนะครับจิ้มพอแต่ว่า ใบมันจะขมกว่าหมูนะครับหน้ามันบอกขมนะครับ นี่ครับผม จิ้มก่อนเนาะ นะครับ มาเลยมาเลย จิ้มก่อนนะครับ ฮ้อนๆเลยนะครับผม ควันออกลวงๆนี้ครับนี่ครับ เป่าหน่อยก่อน อืม ลองขมน้อยๆแต่ก็ลำนี้ครับผม ลองบรรยายพอครับผม จะได้จะได้ขอฝากคลิปนี้เลยครับผม ลุงคำคนไกลบ้านครับ จมูกทักทายครับผม โอเคนะครับผม จะได้จะได้หอมปลากันคลิปหน้าครับผม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเลยครับผม หรือแบบว่าหรือบางอันก็ คอมเมนต์กันนะครับผมอย่างผิดพลาดตั้งใดอย่างไรก็ว่ากันมาครับผม จะได้ปรับปรุงครับผมเนาะ สวัสดีครับขอบคุณครับที่มาติดตามครับ